สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพามาดูงานล้างถังเครื่องซักผ้า ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ เรามาเริ่มจากนะครับการถอดฝาครอบด้านบนออกครับ ตัวนี้จะเป็นถังซักผ้า แบบนะครับฝาบน หลังจากที่เราทำการถอดฝาครอบด้านบนออกแล้วนะครับ เรามาสังเกตดูว่า เราจะมองเห็นตัวฝาครอบวงกลมตรงกลางเล็กๆนะครับ ให้เราทำการใช้ไขควงงัดออก แล้วเราก็จะเจอตัวสกรูตัวหนึ่งตัวเล็กๆเหมือนกัน ทำการขันสกรูตัวนี้ออก แล้วก็มาทำการโยกฝาครอบทั้งชุดนี้ โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ดึงออกได้เลย มันไม่แน่นมาก เมื่อเราถอดฝาครอบเมื่อสักครู่ออก เราจะพบกับตัวน็อตนะครับอยู่ขันอยู่ตรงกลางตัวหนึ่งจะเป็นเบอร์ 36 หรือ 38 ขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องซักผ้า เราก็มาทำการใช้บล็อกนะครับ ขันน็อตออก หลังจากขันน็อตออก เราก็มาทำการ ใช้ตัวดูดนะครับ ดูดถังซักผ้า ออกเพื่อที่เราจะ มาทำการล้างด้านนอก การล้างด้านนอกนะครับ มันจะล้างได้สะอาดและสะดวกง่ายกว่า หลังจากเราถอดถังออกมาแล้วนะครับ เราก็สังเกตเห็นว่าจะมีดินนะครับ สิ่งสกปรกตกไปอยู่ก้นถังจำนวนมากนะครับ เวลาเราซักผ้าก็จะทำให้ผ้าที่เราซักเนี่ยไม่ค่อยสะอาด หลังจากนั้นเราก็มาทำการถอดตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดอยู่กับตัวถังที่เรายกออกมาด้านนอกนะครับ มันก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อย พวกนี้แหละครับเป็นแหล่งสะสมของดินของฝุ่นของเชื้อราต่างๆ มันก็จะไปอยู่ตามซอกตามมุมเล็กๆ เมื่อเราถอดออกมาแล้ว เราก็จะมาใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดนะครับ จนกว่า อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราถอดออกมาเนี่ยสะอาด เมื่อสะอาดเป็นที่น่าพอใจแล้วเราก็พอ อุปกรณ์ที่ติดอยู่กับถังเมื่อเราออกเสร็จแล้วนะครับ เราสังเกตเห็นถังนะครับ ก็จะมีคราบสิ่งสกปรกพวกดินพวกฝุ่นนะครับ ที่เกาะฝังแน่นอยู่ พวกนี้เราใช้เครื่องฉีดน้ำฉีดนะครับ มันก็ออกเหมือนกันนะครับผมหรือจะใช้ฟองน้ำใช้แปรงขัดก็ได้ แต่ถ้าใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงมันก็จะสะดวก แล้วก็ทำได้รวดเร็วกว่า การล้างนะครับ จะใช้เวลาล้างนานกว่าการล้างแอร์เพราะว่าคราบสิ่งสกปรกพวกนี้มันเกาะฝังค่อนข้างแน่นกว่า พวกแอร์หรือเครื่องปรับอากาศนะครับ การฉีด น้ำนะครับเพื่อทำการล้างจะใช้เวลานานกว่า แต่การถอดการประกอบจะทำได้เร็วกว่าการล้างแอร์ นะครับหลังจากฉีดล้างนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวถังนะครับจะมีความเงานะครับ ความสะอาดนะครับ ด้วยตัวถังสแตนเลสเองนะครับ ก็จะเห็นพวกเงาสะท้อนมาถึงตัวเรา เพราะว่า เราล้างแบบสะอาด นะครับสำหรับท่านนะครับที่ได้รับชมกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าสามารถมีอุปกรณ์ล้างเองได้ก็ลองล้างแต่ถ้าไม่มีก็ติดต่อช่างนะครับ แถวแถวบ้านหรือใกล้ๆบ้านนะครับ เพื่อ มาทำการล้างให้ทุกคนนะครับ อย่างน้อยนะครับ ผมแนะนำปีหนึ่งล้างสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเสื้อผ้าเราก็ใส่อยู่ทุกวันถูกไหมครับ ถ้าใส่เสื้อผ้าที่ซักไม่สะอาดก็จะมี ความรู้สึกว่าแพ้อะไรเงี้ยครับคันอะไรพวกนี้ครับเสื้อผ้าซักแล้วก็ไม่ค่อยสะอาดนะครับ หลังจากที่ช่างบุ๋มนะครับทำการล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ให้ดูตามภาพตามรูปนะครับ ตามวิดีโอเลยนะครับว่า มันสะอาดขนาดไหนถูกไหมครับ ถังนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องยกออกนะครับ ล้างด้านในนี่ได้เลย เพราะเสื้อผ้ามันก็อยู่ในถังนี่อยู่แล้ว เราก็ขัดให้สะอาดนะครับ ฉีดน้ำให้สะอาดแล้วก็เดนออกไปกับ ท่อน้ำทิ้งของตัวเครื่องซักผ้านี้ไปเลย นี่ครับ หลังจากล้างเสร็จครับ เงาใสสะอาด เมื่อเราทำการล้าง อุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ให้เหมือนเดิม แล้วก็ทำการ test ทำการ run ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบงานนะครับ ไม่งั้นจะเจอปัญหาทีหลังนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับ ช่างบุ๋มหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเองลูกค้าเองนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ